สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายวันนี้กับวันจันทร์ที่ 28 มีนาคมนะ2565 วันนี้ก็มี2คูณ2 4คูณ4ครับวันนี้หลากหลายชุดแล้ววันนี้มีอยู่ 1 2 3 4 2คูณ2 4 แล้วก็ 5 ครับ แล้วก็6 ชุดนะครับนี่ครับเตรียมลูกค้าก็มารอรับ ทั้งหมด นะโปร 39,900 บาท ชุดกินปลานี่ขายดีครับกินปลา เดี๋ยวลูกค้าที่สั่งจองชุดกินปลาก็รีบสั่งจองครับก่อนวันที่ 31 มีนาคมนี้กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับนี่2คูณ2ครับชุดขายดี ชุดยอดฮิตแล้วก็มี4คูณ4ชุด79,900 ก็ขายดีครับเป็นชุดยอดฮิตประจำวันนี้ครับวันที่ 28 มีนาคมบรรยากาศช่วงบ่ายๆพยอยเตรียมอุปกรณ์ส่งมอบนำลูกค้าก็มารับนี่ก็2คูณ2ครับนี่ครับเนาะ โอ้2 2ครับนี่ครับ2 2ครับนี่ก็มารอรับอุปกรณ์ แล้วก็จะมีชุดนี้ครับนี่ชุดกินปลาอัปเดตตัวนี้ครับ ชุดนี้เป็น4คูณ4ครับ4คูณ4ลูกค้าอัปเดตตัวนี้ครับ เพิ่มจาก2คูณ2เป็น4คูณ4แค่เพิ่มตัวนี้แค่นี้ครับนี่ครับ เพิ่มแค่ power amp นะครับเพิ่มแค่ power amp ใส่ ก็จะเป็น4คูณ4ทันทีครับ จากปกติเป็น2คูณ2มาเป็น4คูณ4ครับชุดนี้ แล้วอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ก็4คูณ4ครับวันนี้ทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์ต่างๆนี่ก็เป็น8คูณ8ครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียมเดินทางครับเดี๋ยวกำลังเซ็ต ก็จะมี6คูณ6ก็จะเดินทางวันนี้เหมือนกันครับอุปกรณ์ต่างๆแล้วนอกนี้ก็กำลังเตรียมประกอบอุปกรณ์แล้วก็ packing นะครับ ที่โซนนี้ก็กำลังประกอบอุปกรณ์ เดี๋ยวยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับโซน5โซน5ก็ใกล้จะลงตัวแล้วครับโซน5นะครับ กำลังทำประตูครับด้านหน้า นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆนี่จะเด็กก็ขึ้นตัวที่2คูณ2มาจะเด็ก นี่2คูณ2ครับเตรียมขึ้นรถรับ2คูณ2มาจากอำเภอไหนครับ2คูณ2นะครับ
อำนาจ อำเภอเมือง
อำนาจอำเภอเมืองนะครับ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะชุดโปรโมชั่นมากมาย ลูกค้าได้เลือกชมกันครับอุปกรณ์เครื่องเสียง2คูณ2 4คูณ4อุปกรณ์8คูณ8นะครับ คอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียง นี่ก็เป็นตู้ที่ลูกค้า เอาเข้ามาอุปกรณ์ต่างๆกับลำโพงที่เด็ดเมืองอุบลนะครับ อุปกรณ์ต่างๆทีนี้ก็งาน packing เตรียมประกอบแต่ละวันก็จะประมาณนี้ อุปกรณ์ต่างๆนี้ก็ packing เตรียมส่งมอบลูกค้าสำหรับตู้ที่หนึ่งที่หนึ่งขายดีครับสินค้ายอดฮิตนะครับสินค้ายอดฮิตประจำวันถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปประจำของทางร้านนะครับกับตู้ลำโพงทีดีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ทยอยส่งมอบลูกค้าอีกครับวันนี้ทีดีหนึ่ง รอประกอบใส่ดอกใส่แล้วก็เตรียมเดินทางนะครับวันนี้ก็ประมาณทั้งหมด42ใบ ออเดอร์วันจันทร์นะครับ42ใบแล้วก็ช่วงบ่ายก็มีช่วงเย็นอีกครับรอบโอทีกลางคืนอีกก็24ใบครับ ประมาณ66 64ใบนั่นเองเนาะประมาณ64ใบต้องถามอาจารย์เอกอาจารย์เอกเป็นคนรับออเดอร์ครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ที่หนึ่งทั้งหมด64ใบนะครับเตรียม packing มีกะกลางวันแล้วก็มีกะกลางคืนกับงาน OT นะครับเตรียม packing ส่งลูกค้านะครับอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆลูกค้าให้ชมกันในฝั่งนี้ก็เป็นมือสองครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น packing มือสองครับ จะไปออกกาววันไหนครับ
อีกนานอยู่ครับ
ได้ข่าวว่าติดกาวไหมครับ <laughs> นี่ที่ว่าเราติดกาว เนี่ยติดกาวก็จะติดทั้งวันนะครับติดทั้งวันติดกาวฝั่งนี้ก็เป็นมือสองครับอุปกรณ์มือสองก็เป็น packing อยู่โซนนี้ครับมือสอง อุปกรณ์มือสองเนี่ยก็รอลูกค้ามารับแต่ตอนนี้เราก็ packing ส่งทุกวันนะครับ เนี่ยงานอุปกรณ์มือสองก็จะอยู่ที่โซนนี้กันหมดในห้องนี้ครับ แล้วก็ห้องใหม่ที่เราจะทำก็คืออยู่ด้านนอกครับห้องอุปกรณ์มือสอง ก็จะย้ายไปอยู่ที่โซน5ครับสำหรับมือสองต่อไปก็ย้ายไปที่โซน5ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะโปรโมชั่นมากมาย อัปเดตโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง บรรยากาศที่นี่ลูกค้าก็มารับกับ2x2 ครับ นี่ครับหลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นนะครับโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมที่อุบลราชธานีโปรโมชั่นมากมายนะสนใจก็สอบถามตามโปรโมชั่นครับยามเช้ายามบ่ายนะครับนี่ ลองเสร็จแล้วก็ยกขึ้นรถครับยกขึ้นรถนี่ครับเตรียมไปขึ้นรถต่อ สำหรับมาตินนะครับมาตินก็ 2,190 บาทนะครับตอนนี้มาตินตะแกรงปั๊มโรงงานไม้อัด 20 มิล 18 นิ้วนะครับ อุปกรณ์ตะแกรงปั๊มนี่ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับเตรียม เดินทางนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่จะเป็นดอกลำโพง i4S ที่ใช้ตู้ sub bass นี่เป็น BV กลางวันก็จะรกครับตอนเย็นก็สะอาดครับก็มีกะกลางคืนมาต่อกลางคืนก็จะเป็นมาทำอุปกรณ์ตู้ลำโพง TD1 พร้อมดอกนะครับ 3,499 บาทถ้าสั่งแพ็กเกจ4ใบนะครับ4ใบก็ 13,400 บาทถ้าสั่ง4ใบนะครับไม้อัด20 มิลเนี่ยไม้ที่เราเลือกใช้ลูกค้าก็สบายใจได้ครับเรื่องเนื้อไม้ครับนี่ครับ นี่มาดูเนื้อไม้เราเปิดให้ลูกค้าดูครับนี่ครับ ไม้ที่เลือกใช้ไม้ที่7ชั้นเนี่ยไม้อัด20 มิล นี่นะครับ อัปเดตวันนี้ 28 มีนาคมนะครับ2565กับโปรโมชั่นอัปเดตทุกวันนะครับนี่ลองเสร็จก็เตรียมขึ้นรถครับ เราจะตามเกาะติดไปดูข้างหน้าครับวันนี้ไปดูข้างหน้าของพนักงานเราฝั่งนี้ก็เป็นมือโซนมือสองครับฝั่งนี้ เครื่องดนตรีโซนมือสองนะครับนี่เราไปดูข้างหน้ากันครับนี่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย จันเอกก็จะเดินทางครับ ลองเสร็จก็มาขึ้นรถครับขึ้นรถ เราไปดู โซนด้านหน้า <laughs> อ้าวเคอรี่ก็มาแล้วครับเคอรี่ อ้าวป๋าตองมาอยู่บริษัทเคอรี่ใช่ไหมป๋า
ครับ
เอาย้ายแผนกแล้วป๋าตอง <laughs> ว่าวันนี้ป๋าได้กางเกงใครมาใส่วันนี้ป๋า
เกงเท่ครับ
วันนั้นใส่กระโปรงมาไหมป๋าทำไมใส่กระโปรงมาป๋าวันนั้น
กระโปรงกระโปรง
ใส่ผิดใช่ไหมป๋า
กระโปรงไม่สุภาพ
กระโปรงไม่สุภาพทำไมป๋าเสียงเริ่มเบาลงหรอป๋า
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ นี่เป็นอุปกรณ์ต่างๆครับเพราะว่าแอมนะครับนี่เดี๋ยวนี้ก็เตรียมเดินทางกันวันนี้ 28 มีนาคม ตัวนี้เป็น4x4 เดี๋ยวจะมี 2x2 2 ชุดกินปลาทั้งหมดวันนี้14 ชุดนะครับสำหรับชุดกินปลาชุด 39,900 บาท 14 เซตที่ลูกค้าสั่งจองมานะครับ ราชบุรีจังหวัดตรังเชียงใหม่นครปฐมบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ แล้วก็นครราชสีมาแล้วก็พี่น้องทาง อีกหลายจังหวัดครับจังหวัดแพร่อย่างเงี้ยก็มี4x4 ครับที่มีออเดอร์ล่าสุดนะ นี่ก็ไปจังหวัดอะไรครับนี่กำแพงเพชร กำแพงเพชร เนี่ยก็เตรียมเดินทางของลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านครับเทศกาลใกล้เข้าสู่บรรยากาศของสงกรานต์แล้วนะครับ ลูกค้าที่จะสั่งสินค้าก็วางแผนการสั่งสินค้าด้วยนะครับ เพราะว่าประมาณวันที่ 10คนส่งก็จะเริ่มหยุดนะครับวันที่ 8 ถึงวันที่ 10เนี่ยก็จะเริ่มทยอยหยุดนะครับ เมษาเดือนเมษาเนี่ยนี่ก็รอหัวเครื่องอุปกรณ์ต่างๆเตรียม packing ส่งนะครับ บรรยากาศยามบ่ายๆฝั่งนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับนี่ก็ขึ้น2x2 แล้วก็จะมี4x4ด้านในครับขอบคุณในการติดตามนะโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับช่วงเช้าก็มีอัปเดตทุกวันนะครับอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆให้ลูกค้าเลือกชมกันมือหนึ่งมือสองนะครับ ส่วนมากที่อัปเดตเป็นชุดโปรโมชั่นก็เป็นสินค้ามือหนึ่งครับส่วนมากที่อัปเดตกันไป ถ้าเป็นมือสองก็จะเป็นอีกโปรโมชั่นที่ เราแยกชิ้นนะครับส่วนมากถ้าเป็นมือสองฝั่งนึง หรือโซนนี้ครับถ้าเป็นโซนเหล็กก็เป็นโกดังนี้ครับโกดังเหล็ก นะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรดีทีเด็ด2x2 4x4 วันจันทร์ที่ 28 มีนาคมขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ